สวัสดีผู้ติดตามช่องจัตุรัสออยทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมจะพามา ตั้งค่าตามแสงนะครับ ถ้าไม่มีแสงจากโซลาร์เซลล์ทำให้หลอด ไฟติดนะครับ ก็คือโหลดตรงนี้นะครับติดนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมตั้งที่เป็นเวลานะครับ ติดตอน6 โมงนะครับ ปิดตอน4 ทุ่มนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้มัน ติดตลอดทั้งคืนนะครับ ยกเว้นถ้าแบตเตอรี่มันต่ำกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่นะครับ ถ้ามันใช้ไปนานๆจนน้อยกว่า 11 โวลต์มันก็จะดับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปการตั้งค่าของที่เป็น กำหนดให้ มันติดนะครับ ให้ไฟติดนะครับ ก็ กดลงมานะครับ ตอนนี้นะครับก็คือผมกำหนดให้ติดตอน 18 นาฬิกานะครับ ปิดตอน 4 ทุ่มนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ให้มันปิดตามนี้นะครับ ก็กดค้างนะครับ กดขึ้นนะก็เป็นขีดๆนะครับ แล้วก็ กดขึ้น0นะครับ ก็คือ มันก็จะ ติดได้เลยนะครับ ถ้า ไม่มีไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็กดเซตนะครับ แล้วก็ออกนะครับ ตอนนี้ก็มีการชาร์จปกตินะครับ เดี๋ยวผมถอด โซลาร์เซลล์ออกนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ ถอดออกแล้วก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้สัญลักษณ์การชาร์จมันก็ชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักมันก็ จะหายไปนะครับ แล้วก็ รอประมาณ1 นาทีนะครับ หรือว่า1 นาทีครึ่งนะครับ หลอดไฟมันถึงจะติดนะครับ มันดังตีดตีดตีดนะครับ ตอนนี้สัญลักษณ์การชาร์จไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับ ก็มันมี เสียงเตือนขึ้นมานะครับ ก็มันจะติดไป จนกว่ามันจะมี ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ สมมติว่า ถึงตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็ดับเลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์การชาร์จเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ